สวัสดีครับ ก็จะมาแนะนำการเปลี่ยนชื่อใน ซูม นะครับ ในหลายๆครั้งในห้องเรียนหลายๆห้องที่เราเข้าไปเรียนนะครับ ก็จะมีกติกาอะไรบางอย่างนะครับ อย่างเช่น ห้องเรียนนี้นะครับกำหนดว่าผู้ที่เข้าเรียนใส่ชื่อของเราแล้วก็ผู้แนะนำไว้นะครับ วิธีการก็คือ เรามาสู่หน้านี้แล้วเราก็เคาะ หนึ่งครั้งนะครับ เคาะหน้าจอหนึ่งครั้งเบาๆนะครับ ก็จะเห็นรูป participant นะครับ เป็นรูปคนสองคนปรากฏขึ้นนะครับ เราก็เคาะที่ participant เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีชื่อของผู้เข้าร่วมประชุมทั้งหมด และชื่อเราก็จะเป็นชื่อแรกนะครับ เราเข้าไปที่ชื่อของเราเลยนะครับ ชื่อแรกเลยครับ เราเคาะไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมี pop up ขึ้นมานะก็มี rename โผล่ขึ้นมานะครับ เราเคาะที่ rename นะครับ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนชื่อได้เลยนะครับ อย่างตัวนี้ผมชื่อวัฒนยู แล้วก็ผู้แนะนำก็คืออาจารย์อมรวัฒน์ตัวนี้ชื่อของผมถูกต้องแล้ว ก็เหลือแต่การ select อาจารย์อมรวัฒน์ครับ อาจารย์อมรวัฒน์ อย่างนี้หากกดโอเคครับผม ก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อวัฒนยู select อาจารย์อมรวัฒน์ตามกติกาของห้องนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นประโยชน์กับพวกเราในการที่ทางทีมโค้ชจะได้ติดตามการเรียนของพวกเรา แนะนำเราได้ถูกต้องแล้วก็จะส่งต่อให้กับผู้แนะนำท่านใดนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์กับท่านนะครับ